ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติผู้รักษาตังตหศีลโบสถขึ้นไปถึงเนนถึงพระไม่ไม่ให้นั่งให้นอนที่นั่งเหนือที่นั่งที่นอนอันใหญ่ภายในยัาโดยนุน่นและส้มแล,ลีนั้นกันก็อลรัวว่าผู้ปฏิบัติธรรมจะมีความประมาท เพลินในการหลับนอนจนเกินไปยิ่งกว่าที่จะเพินในความภาค้าียนของตนพระองค์ทรงหาอุบายห้ามทุกแง่ทุกมุมซึ่งเป็นทางที่เพิ่มพูนกิเลสทั้งหลายพยายามตัดหนทางที่จะเพิ่มพูนกิเลสของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งทั่วไป ในบรรดาที่รักษาศีลตั้งแต่ศีลห้าศีลแปขึ้นไปมีหมายถึงศีลถ้าหมายถึงธรรมก็ไม่มีธรรมข้อใดที่จะสอนให้ผู้ปฏิบัติมีความประมาทนอนใจมีแต่สอนให้มีสติให้ระมัดระวังให้มีความภาคเพียรความอุตสาห์พยายามเรียกว่าเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลาไม่เคยปรากฏในบทใดาบาทใดว่าพราะองค์สอนให้ลุนละความภาคเพียร ด้ความอ่อนแอแม้แต่สอนฝ่ายคารวาสก็สอนด้วยความขยันหมั่นเพียรทั้งนั้นเราจะเห็นได้ท่านเช่นท่านสอนคารวาสในบทธรรมว่าอุทานสัมปทาเนี่ยให้ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นหมั่นเพียรในกิจการงานที่ชอบเนี่ยรักษสัมปทาเนื้อ สแสวงหาทรัพย์สมบัติมาได้แล้วด้วยความชอบทำพยายามเก็บหอมรอมิตรแต่แค่ซูดีซูรายภรรยานมิตรตาให้ระม,มัดระวังอยา่าคบให้คบเพื่อนเฉพาะเพื่อนที่ดีงามเท่านั้นระวังพวกปลาปลอมิตรจะเป็นเหตุให้เสียได้นะเพราะคนเราเมื่อคบกันปนานย่อมกลมคืนเป็นไปในรอยเดียวกันได้ เช่นทางคนดีและคนชั่วมีเป็นไปได้ทั้งสองทางคือควบคนชั่วก็เป็นคนชั่วไปได้ควบคนดีก็เป็นคนดีไปได้สมัชชีวิตาให้เลี้ยงชีพพอประมาณอย่าซูดูชิล่าหรืหอกุ้งเฟ้อเห่มลืมเนื้อลืมตัวการเก็บทรัพย์เป็นสิ่งสําคัญให้รู้เหตุผลที่ควรเก็บเหตุผลที่ควรจ่ายนะเราฟังดีมีจุดไหน ที่พระพุทธเจ้าสอนให้ควมีความลืมตัวไม่มีเพราะฉะน,นั้นคําว่าประหยัดมัธยัติ์จึงเป็นหลักประกันแห่งการครองชีพของบุคคลทั่วไปตลอดถึงผู้ปฏิบัติคือความไม่ลืมตัวจะมีมากมีน้อยให้มีความประหยัดมีความมัธยัตย์ให้รู้จักวิธีใช้สอยให้เป็นความสุขบรรดาสมบัติเงินทองมีมากมีมากน้อยอย่าให้เป็นท่าสึกแก่ตนเพราะความลืมตัวนั้นเลยนี่ เทศสอนคารวะต่างสอนอย่างนี้แล้วเข้ากันได้ทั้งพระด้วยเพราะทำเป็นภาคทั่วไปแล้วจะยึดปฏิบัติให้เหมาะสมกับธรรมขั้นใดหรือก็บเจริจิตใจหรือผู้ปฏิบัติในขั้นในไดได้ทั้งนั้น,นเวลาสอนพระยิ่งมีความเข้มแข็งมากขึ้นง่ายมีความประมาทอุบายวิธีที่จะ กั้นทางไหลก็ั่วไหลก็ามาแห่งกิเลสทั้งหลายเพราะมันที่มันมีอยู่แล้วนี่ก็พยายามที่จะฉุดจะลากมันออกยากมากมายกาดกรองไม่มีอันใดที่จะเหนียวแน่นยิ่งกว่ากิเลสภายในจิตใจของสัตว์โลกวิธีถอดถอนกิเลสนี่ก็ต้องลำบากยากยิ่งกว่าถอดถอนสิ่งใดอันจึงพยายามไม่ห้สิ่งที่ยังไม่มีไม่ให้ไหลเข้ามา สิ่งที่มีอยู่แล้วก็พยายามลื้อถอนออกด้วยความภาคเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามนะความขยันความอดความทนความเฉลียวฉลาดนะไม่ให้นอนใจทั้งนั้นในอปันนกะปฏิปทาที่ท่านสอนไว้สาหรับผู้ปฏิบัติจะพาะอ,อย่างยิ่งคือสอนพระอปันนกะปฏิปทาคือการปฏิบัติไม่ผิดปฏิบัติโดยความสม่สําเสมอ ตั้งแต่ปฐม,มยามัยยามในปฐมยามทั้งหมดให้ประกอบความเพียรจะเดินจงกรมก็ได้สมานั่งสมาธิภาวนาก็ได้พอมาข้าวมาัชฌิมายามพักพอปัจฉิมยยามก็ตื่นเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเรื่อยไปตอนกลางวันก็ทำนองเดียวกันหากจะมีการพักผ่อนบ้างในเวลากลางวัน ก็พักได้แต่ระมัดระวังปิดประตูให้รักษามารยาทในการพักนอนท่านสอนไว้โดยลำดับการปฏิบัติโดยสม,ม่ำเสมอเช่นนี้ชื่อว่าอปัณกะปฏิปทาผู้ที่จะรีบเร่งยิ่งกว่านี้ในบางการนั่นเป็นยิ่งเป็นความชอบยิ่งขึ้นไปแต่ย่อนกว่านั้นท่านไม่ได้สอนว่าให้ย่อนกว่านี้ได้ยินแล้วอยากหลับอยากนอนเมื่อไหร่ก็นอนอยากกินอยากขบอยากฉันแล้วก็ฉันไปเถอะเลี้ยงไปเถอะออย่าง เรื่องของถาดของขันเนี่ยเลี้ยงให้มีความอิ่มน้ำํำราดให้บริบูรณ์ท่านไม่ได้ว่ะสําคัญที่หล่อเลี้ยงจิตใจนำธรรมเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นการหล่อเลี้ยงจิตใจโดยอัด้วยธรรมนี้มีความชุ่มเย็นจนกระทั่งถึงส่วนร่างกายก็มีความผาสุ่ไปด้วยแต่การหล่อเลี้ยงร่างกายโดยไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรก็เขาเลี้ยงหมูไว้สําหรับขึ้นเคี่ยว าศาสนาธรรมที่ประทานไว้นั้นจึงหาที่แทรกหาที่คัดค้านไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นธรรมขั้นใดอุบายวิธีที่ทรงสั่งสอนไว้เพื่อปิดกั้นกิเลสและเพื่อการขับไล่กิเลสไม่มีอุบายของผู้ใดที่จะมีความฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าอุบายของพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบมาแล้วด้วยวิธีการใดและการขับไล่กิเลสการแก้ไขกิเลสด้วยวิธีการใดพระพุทธเจ้าทรงดําเนินมาแล้ว จนได้ผลเป็นที่พอพระไทยผลที่พื้นเ้ืรับก็ถึงขั้นศาสดาเมื่อได้ทรงประสบพบเห็นมาด้วยข้อปฏิบัติหรืออุบายใดพระองค์ก็นำข้อปฏิบัติหรืออุบายนั้นๆมาสั่งสอนชาวโลกว่าเป็นการถูกต้องแน่นยําไม่ผิดถ้าได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติตามแนวทางที่สถาคตได้แสดงมาแล้วนี้นั่นท่านจึงเรียกว่ามัชชิมา คือเหมาะสมอย่างยิ่งกับการแก้กิเลสทุกประเภทด้วยอุบายวิธีต่างๆต,ต,ตามขั้นของกิเลสที่ยากด้วยละเอียดเพราะคําว่ามัชฌิมานั้นต้องหมายถึงความเหมาะสมกับการแก้กิเลสด้วยสติปัญญารัทธาความเปลี่ยนของตนกิเลสประเภทใดที่หนานแน่นหรือที่เหนียวแน่นแก้ยากก็ต้องทําให้หนักมือเช่นเดียวกับเขาถากไม้ มาที่ตรงไหนมันโคดมันงอจะต้องถากให้มากเพื่อให้ตรงที่ไหนมันตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องถากมากมาอะไรนะักที่ไหนมันต่ําอยู่แล้วจะไปถากก็เสียนะเรื่องกิเลสก็เช่นเดียวกันบางขั้นบางตอนหรือบางประเภทของกิเลสหรือบางเวลาของกิเลสที่แสดงออกมานี่มันหนักมากมันรุนแรงมากต้องได้ใช้ความพยายามหรือใชย การลบหรือการแก้อย่างหนักถึงจะพอกันหรือเหนือกว่ากิเลสประเภทนั้นๆมันถึงจะยอมอย่างนี้ก็ต้องทําถึงการเวลาที่จะต้องทําอย่างนั้นก็ต้องทําจะทําให้เบากว่านั้นไม่ได้นี่ท่านก็เรียกมัชชิมาสําสหรับกิเลสประเภทนี้การนี้เวลานี้มันเกิดขึ้นเช่นนี้เราต้องใช้วิธีการแบบนี้ถึงจะทันกันหรือสามารถปร,ปราบตามมาได้วยวิธีการนี้วิธีการนี้เรียกว่ามัชชิมาของกิเลสประเภทนี้ แล้วเป็นไปโดยลำดับกิเลสประเภทหยาบก,ก็ต้องใช้ามัชฌิมาแบบทันกันกับกิเลสประเภทนี้หรือเรียกว่ามัชฌิมาส่วนหยาบส่วนกลางก็ใช้สติปัญญาศรัทธาความเพียรให้เป็นไปตามนั้นพอให้กิเลสดุดลอยไปได้ด้วยข้อปฏิบัตินั้นๆท่านเรียกว่ามัชฌิมาสําหรับกิเลสขั้นนั้นอถึงขั้นละเอียดสติปัญญาก็ต้องละเอียดความเพียรก็ต้องละเอียดลนั่งอยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรไปหมด ไม่ว่าแต่เดินจงกรมแล้วถึงจะเรียกว่าความเพียรนั่งสมาธิอยู่ถึงจะเรียกความเพียรนั่งอยู่ก็ตามยืนอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามไม่ว่าเอียบทใดๆเว้นเสียแต่หลับเท่านั้นต้องเป็นความเพียรโดยตลอดไม่มีระยะใดที่จะไม่ทําความเพียรด้วยสติด้วยปัญญาซึ่งเป็นหลักอัตโนมัติเกิดขึ้นอยู่กับตนเพื่อแก้กิเลียดซึ่งมีอยู่ภายในจิตไปตลอดสายนี่เรียกว่ามัชชิมาในขั้นละเอียดคือไหลซึมอยู่งั้นเช่นกับน้ําซับน้ํา ซึหรือน้ำซับน้ำคำไหลลิินอยู่งัน้นทั้งแรงทั้งฝนไม่เหือดไม่แห้งไม่มากไม่น้อยเสมอไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกันการแก้กิเลสประเภณนี้แก้จค่น,นั้นเป็นสติปัญญาที่ละเอียดพินิพิจนากานอยู่ยยยยอย่างละเอียดภายในรวมแล้วก็ไม่ท่านก็เรียกว่ามัดชิมมาเราผู้นำมาปฏิบัติ ถ้าไม่ถูกต้องเหมาะสมกับวิธีการของการแก้กิเลสประเภทนั้นๆมันก็ไม่ได้ผลเห็นกิเลสนั้นหนาความขี้เกียจก็มากความหมอนแอมันต้องมากนี่ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสด,ด้วยกันแล้วความเพียรก็ต้องด้อยนี่มันจะเข้ากันได้อย่างไรกิเลสหนาน,นั่นเองมันถึงขี้เกียจมีความทุกข์มากถ้ากิเลสบางแล้วความทุกข์ก็น้อยแต่ตอนที่เราจะทํากิเลสนั้นหนาเนี่ย ให้มันเบาบางลงไปบ้างเราจะทําด้วยวิธีใดความเพียรหรือนั่งเพียงห้านาทีสิบนาทีพอแล้วเท่านี้พอแล้วคําว่าพอแล้วนี่ก็เป็นอุบายของกิเลสมันหลอกเราว่าพอแล้วส่วนอุบายของเราไม่ทราบอันไหนมันไม่ปรากฏเมื่อเป็นชนี้มีซึ่งมีเรื่องมีแต่เรื่องของกิเลสให้อุบายแก้เขาเองนะั่นแหละเขาจะเอาอะไรให้เราถ้ามีดอย่างนี้เขาก็จะยื่นทางทางปลายให้เราเขาก็จะจับเอาทางด้ามมาไว้น คอยฟันเราอยู่เสมอทําความเพียรก็ให้กิเลสเป็นคนสั่งทําไม่ใช่ทําเป็นผู้สั่งทํานั่งสมาธิภาวนาก็ให้กิเลสเป็นผู้สั่งให้ทํานั่งสมาธิเออนั่งสักพอประมาณเอาละนะเ,เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเหนื่อยลําบากลําบนนั่งมากมากกว่านี้เลวสุขภาพไม่ดีฮจะอดนอนผ่อนอาหารบ้างเดี๋ยวสุขภาพโทมนะกิเลสมันหลอกมันหลอกอะไรก็ต้องทําตามกิเลสทีนี้กิเลสมันจะหลุดลอยไปได้ไงก็อุบายของมันเพื่อเสริมมันเองไม่ใช่ อุบายของธรรมเพื่อจะบำนาญปราบปรามมันให้หายซาลงไปได้เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้อุบายของธรรมตามหลักพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไม่เอาอุบายของกิเลสทีด่ดังที่กล่าวมานี้มาทําความเพียรจะเป็นการเพิ่มกิเลสโดยมือสุดตัวเพราะเหตุไรก็เวลานั่งทำความเพียรเราก็คอยนับเอาเวล่เวลาเรานั่งได้เท่านั้นนาทีเท่านี้นาทีนี่เป็นความเพียรของเราแล้วกิเลสมันหายไปสักกี่ตัวหรือมันพอ ตื่นตัวบ้างสักตัวไหมกิเลสประเภทต่างๆที่มีอยู่ภายในจิตมันไม่ปรากฏเลยเราก็ได้แต่เวล่ำเวลาว่าเรานัง่งนั่งเท่านั้นเท่านี้เวลาเท่านั้นนาทีเท่านี้ชั่วโม,มงสักเดี๋ยวก็มีอุบายขึ้นมาอีกแง่หนึ่งว่าเอ๊ะนี่นั่งนานขนาดนี้ไม่เห็นได้เรื่องได้ลาวจิตใจไม่เห็นมีความสงบเราจะนั่งไปทําไมนี่ก็เป็นอุบายกิเลสหลอกย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปอุบายของธรรมที่จะทาลายกิเลสลงไม่มี นี่แหละที่เราเสียเปรียบกิเลสเราเสียเปรียบที่ตรงนี้อุบายที่พูดขึ้นในแง่ใดก็ตามบรรดานักปฏิบัติทั้งหลายแต่ก็เห็นใจสําหรับผู้พูดไม่ใช่พูดเจตนาที่จะตาหนิตนเองนะตํตหนิศาสนาตาเหนยดตาหนิอัดตาหนิธรรมแต่เรื่องของกิเลสมันก็ต้องตาหนิอัตนิธรรมเป็นธรรมดาสาหรับผู้นั้นไม่มีความรู้สึกว่ากิเลสพาตําหนิแล้วนั่งเท่านั้นชั่วโมงเท่านี้นาทีไม่เห็นได้เรื่องในลาอะไรเราทําไปเสียวเวลาวเป็นลาเปล่าทาไปทําไม เราอยู่ซะดีกว่านานล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอางกิเลสทั้งหมดทีนี้ตัวเองก็เลยอยู่ในกรอบของกิเลสหาทางออกไม่ได้นี่ให้เราทราบเอาไว้นี่เหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอุบายของกิเลสที่จะพ่อพูนตัวเองสั่งสมตัวเองเพิ่มกําลังตนโดยลําดับเพื่อสิ่งเหล่านี้ที่ไม่พึงปรารถนา ให้ลดน้อยถอยลงไปโดยลำดับพึงคำหนึ่งศาสนาธรรมคือคำสั่งสอนของพระจ้าเฉพาะอย่างยิ่งพึงคำหนึ่งถึงพระพุทธ,ธเจ้าผู้เป็นบรมศาสดาท่านเป็นบรมภาสดาได้เพราะเหตุใดได้เพราะความนับเวลามเวลาได้เพราะความเพราะถอยอ่อนแอได้เพราะความโง่เขลาบัญญาหรือได้เพราะความขยันหมั่นเพียร ได้เพราะความอดความทนได้เพราะเพราะความฉลาดแหลมคมพระพุทธเจ้าได้เป็นศาสดาแล้วฆ่ากิเลสต,ตายไปโดยลําดับดับจกนกระทั่งถึงขั้นศาสดานั้นท่านฆ่าได้ด้วยวิธีใดท่านปราบกิเลสด้วยวิธีใดด้วยความเพียรฟังแต่ว่าความเพียรไม่ถอยอติดตามเรื่อยๆกิเลสไปไหนตามกิเลสความโลภเกิดขึ้นตามความโลภมันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรตามทั้งไปทั้ง้างหน้าที่มันไปโลภไปโลภอะไร แล้วสาเหตุที่มันจะไปโลภไปโลภเพราะเหตุอะไรค้นย้อนหลังกันมาก็มาถึงตัวใจความโกรธเกิดขึ้นก็เหมือนกันเราไม่ไม่เพ่งเล็งของผู้ที่ถูกเราโกรธเราต้องย้อนกลับเข้ามาดูตัวโกรธไม่มีอันใดที่จะรุนแรงไม่มีอันใดที่จะเกิดความเดือดให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายยิ่งกว่าความโกรธที่เกิดขึ้นไปเราทําลายเราก่อนแล้วถึงไปทําลายคนอื่นนี่มันร้อนที่นี่แล้วก็ไปทําร้อนคนอื่นเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นแล้วเรื่องที่ ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันก็ระงับดับลงเพราะเราย้อนเข้ามาหาต้นตอของมันซึ่งเป็นจุดที่ถูกต้องและเป็นจุดที่ทําลายได้นี่แต่พระเจ้าท่านทรงชำร,ระอย่างนี้เรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องอะไรกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ท่านไม่น้มาคิดเพราะเรื่ององนั้นเป็นเรื่องของกิเลสท่านเคยดูท่านเคยรู้มาเ,เป็นเวลานานเห็นพิษของมาของมันเป็นมาเป็นเวลานานท่านจึงต้องพยายามอย่างเต็มความสามารถทุกวิถีทาง จนกระทั่งได้เป็นศาสดาขึ้นมาด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอดทนด้วยความเป็นนักรบโดยอุบายสติปัญญาอันแหลมคมทันกับการแก้กิเลสหรือปราปรามกิเลสทั้งหลายให้หลุดลอยไปจากพระไทยกลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมานเราเป็นพวกเราเป็นศากขยบุตรพุทธกินรตคือพุทธเป็นพุทธบริษัทเรียกว่าเป็นลูกเต้าเหล่ากของพระพุทธเจ้า ถ้ามาดําเนินดําเนินตามรอยของพระพรทธเจ้าจะดําเนินไปอย่างไรถึงจะสมชื่อสมนามว่าเป็นศากยาบุตรพุทธทกคิโนโรตที่ปรากฏตัวว่าเป็นพุทธบริษัทเราก็ต้องดําเนินอย่างนั้นเพราะกิเลสก็เป็นประเภทเดียวกันซึ่งจะต้องดําเนินแบบเดียวกันเป็นแต่ความว่ามีมากมีน้อยต่างกันความเพียนเราก็จะต้องดําเนินไปตาม กำลังหรือสติปัญญาของตนเท่าที่กิเลสประเภทนั้นๆจะสงบตัวลงไปหรือขาดกระเด็นไปจาก,กจิตใจด้วยความภาคเพียรของเรานี่ใครจะนําไปปฏิบัติก็นําไปปฏิบัติเถิดจะไม่หนีจากร่องรอยของพระพุทธเจ้าจะไม่หนีจากร่องรอยของพระสาวกท่านที่ท่านแก้กิเลสได้ด้วยอุบายใดเราก็ได้ด้วยอุบายนั้นท่านถึงไหนเราก็ต้องถึงนั้น ต่างกันแต่ศัแต่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นไม่มีเป็นอย่างอื่นแล้วสมนามว่าสวาขคาธรรมแท้ผู้ปฏิบัติตามสวขคาธรรมก็ปฏิบัติอย่างนั้นกิเลก็ต้องดุดลอยไปด้วยอำนาจแห่งธรรมนี้โดยไม่ต้องสงสัยนี่เป็นธรรมตายตัวเราจะแยกแยะไปอย่างอื่นเอาตามชอบใจของเราอย่างนี้ไม่ได้เพราะความชอบใจของเราร้อยทั้งร้อยมันเป็นเรื่องความชอบใจของทิเลส โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราเป็นกิเลสความคิดเราเป็นกิเลสความอยากเราเป็นกิเลสความต้องการของเราเป็นกิเลสมันเป็นกิเลสด้วยทันทั้งนั้นนอกจากจะเลือกเฟ้นธรรมะมาปฏิบัติหาเหตุหาผลจะไม่ชอบก็ตามเมื่อเห็นว่านั้นเป็นธรรมแล้วนั้นเป็นเครื่องแก้กิเลสได้โดยตรงแล้วจะต้องยึดนั้นไม่เป็นหลักแล้วฟาดปันกันลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลกันกิเลส กลัวอย่างนี้กลัวผู้ดําเนินอย่างนี้กิเลสก็กลัวผู้มีเครื่องมืออย่างนี้กิเลสก็กลัวเพราะเครื่องมือนี้เป็นธรรมธรรมนี้เคยปราบรามกิเลสมาแล้วนับแต่พระพุทธเจ้าองค์ไหนๆมาเพราะฉะนั้นกิเลสจึงยอมทั้งนั้นเหตุที่ยอมก็คือว่าเห็นอํานาจของธรรมแล้วว่าไม่สามารถที่จะต้านทานอยู่ได้ต้องทลายลงไปด้วยอำนาจของธรรมทั้งนั้นกิเลสจึงกลัวผู้มีความเพียร ประเภทกิเลสที่กลัวนั้นกิเลสก็ต้องวิ่งเลยหรือว่างไงสู้เราไม่ได้มันก็วิ่งหนีตั้งแต่เราสู้มันมาหลายอยงวิ่งหนีหรือว่างไงเราสู้ไม่ได้วิ่งหนียังไงก็งวิ่งหนีจากทางยังกลมบ้างวิ่งหนีจากที่นั่งสมาธิภาวนาวิว่งหนีจากความพาคความเพียรคือการลดน้อยถอยกําลังตนลงไปโดยลำดับที่จะเป็นเหตุกิเลสไล่ตามนั่นแหละหรืออยากว่าวิ่งทั้งนั้นแหละสู้ไม่ได้ก็ถอยถอยถอย ถอยถอะไรมันก็ยิ่งเหยียบย่ำทำลายข้าไปโดยลำดับเราอยากเข้าใจว่าถอยแล้วจะพ้นการถอยกิเลสไม่มีทางพ้นนอกจากการสู้เท่านั้นจะพ้นกว่ากกิเลสสอย่างอื่นเราวิ่งหนียังพอเอาตัวรอดไปได้แต่การวิ่งหนีกิเลสนี้นั่นแหละคือการเอาคอเข้าไปสวมให้กิเลสฟันเอาฟันเอาฟันเอา,เอาอแหละไปหมดนี่เราจะหาทางใดเป็นทางออกวัดตวนนี้เราเคยเกิดมากี่พบกี่ทาตนแล้วแม้เราจะจําไม่ได้ก็ตามเราถือหลักปัจจุบัน อัตภาาพปัจจุบันนี้ก็พอจะทราบแล้วว่าเบื้องหลังเคยมีที่ผ่านมาแล้วคืออดีตเคยมีมาแล้วจึงต้องมีอย่างนี้ได้แล้วในการข้างหน้ามันก็ต้องเป็นไปได้เช่นเดียวกับเมื่อวานนี่มีแล้ววันนี้ทําไมจะมีไม่ได้แล้ววันพรุ่งนี้เดือนนี้ปีน้าหํทำไมจะมีไม่ได้เพราะมันสืบเนื่องไปจากอันเดียวกันนี้นี่แล้วเราเฉพาะในชาติปัจจุบันนี้เรายังดีเราเป็นมนุษย์ มีสิทธิมีอำนาจยิ่งกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเราพอมีความสุขความสบายท่านี้เราก็ทราบแล้วว่าเราอยู่ในโลกอน,นิจจังเป็นของแน่นอนเมื่อไหร่แต่ก่อนเราอาจเป็นพบเป็นชาติอะไรมาก็ได้มาปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนี้แม้แต่หน้าตาภาพนี้มันยังมีความเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนตั้งถึงวันนี้มันคงเส้นคงวางเมื่อไหร่ทั้งขานร่างกายกําลังวังชาสติปัญญาอะไรมันก็สุดโทมันเปลี่ยนแปลงงมันไปเรื่อยๆออกที่นี้มันก็เปลี่ยนลงไปถึงที่สุดทั้งมันก็ลงท่าตเดิม และจิตนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไรที่สามารถทรงตัวไปได้ให้อยู่ในภูมินี้หรือสูงยิ่งกว่านี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเราที่จะฟิตขึ้นมาส่งเสริมกําลังเราขึ้นมาให้มากเพื่อเอาอย่างน้อยเพื่อรับอนาคตหากจะเป็นไปอยู่ในวัฏฏฐสงสารซึ่งเป็นห้องขังนักโทษผู้มีกิเลสย,ย่ำยีนี้ก็ให้เราได้อยู่ในฐานะที่ดีบ้างหากว่าพอที่จะผ่านพ้นหรือหลุดไปได้เหยียบย่ำทำลายกิเลส อันเป็นกงจักวัตจักนี่ให้สิ้นสุดไปจากจิตใจก็ทําลายลงไปด้วยความภาคเพียรด้วยสติปัญญาของเราเราอยากเข้าใจว่าสติปัญญาของเราจะไม่มีมีอยู่ด้วยกันทุกคนความเพียรอยากเข้าใจว่าไม่มีถ้าเราจะทําให้มีมีได้ทั้งนั้นนอกจากกิเลสเป็นผู้กั้นกลางไม่มีความเพียรไม่มีสติปัญญาให้มีความอดแอเท่าน,นั้นเรื่องเหล่านี้เกิดจากกิเลสที่จะเป็นเครื่องกั้นกลางทางเดินเพื่อความพอตุงเราไม่ใช่อันใดไม่ใช่อํานาจไม่ใช่วาสนา ไม่ใช่เมื่อวันปีเดือนไม่ใช่การสถานที่แต่เป็นเรื่องของกิเลสโดยตรงเป็นผู้กีดกันห่วงห้ามเราอย่างลึกลึก,ล,กลับๆัอย่างเปิดดังเผยแต่เรามันตาบอดไม่มองเห็นความลึกลับความเปิดเผยของกิเลสที่แสดงตัวกัน้นกลางห่วงห้ามเราอยู่ตลอดเวลาเพราะกลัวจะพ้นจากเขาเขาเป็นเจ้าอํานาจครองใจมานานพอเขาขยับออกนิดหนึ่ง แสดงมานิดหนึ่งเราเชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่ต้องยกถึงเป็นบทเป็นบาปเราเชื่อมันเร็วที่สุดศาตราจารย์ของวัตจกัก็คือกิเลสบนหัวใจสัตว์ใครจะเรียนรู้มากรู้น้อยก็ตามจะต้องถูกกล่อมกันทั้งนั้นแหละนอกจากวิชาธรรมะดังที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนดังพระพุทธเจ้าดาเนินมาและสาวกท่านดําเนินมาเอาจริงเอาจังลงจนถึงเหตุถึงผลถึงความสัตย์ความจริงไม่เพียงแต่ว่าจาชื่อของกิเลสได้แล้วแล้วเป็นสเรจประโยชน์ไม่ใช่เช่นนั้น การจาชื่อจําได้กันทั้งนั้นละเช่นเดียวเรากับเราจําชื่อของเสือนั้นเสือนี้มีกี่ร้อยกี่พันเสือก็ตามที่มันกอ่อความวุ่นวายให้แก่บ้านแก่เมืองเราจําชื่อมันได้ท่านั้นยังไม่แล้วเราจำจนกระทั่งถึงโคตรแท้ของสสมันก็ตามถ้าเรายังจับตัวไม่ได้เมื่อไรแล้วบ้านเมืองจะหาความสงบไม่ได้ก็คือเสือตัวที่จําชื่อได้นั้นนั้นนั่นแหละมันกอ่อความวุ่นวายให้แก่บ้านเมืองอยู่นะนอกจากเราจับมันได้เสียแล้วเราจะทําอะไรก็ทําได้แล้ว ทีนี้บ้านเมืองก็ลรักความสงบร่มเย,ย็นอันเรื่องกิเลสถนัดกิเลสพันห้าตันหาหน้อยแปดนอกจากห้อยแปดพันแปดหมื่นแปดก็ตามเถิะถ้าเรานั่งจับตัวไม่ได้มาทาทนไม่ได้หรือทําลายไม่ได้แล้วเราจะจําได้แต่ชื่อนั้นสักเท่าไหร่มันก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลดีอะไรเกิดขึ้นเพราะการจําได้นั่นเลยเพราะ,ะนั้นเราต้องทําลายมันด้วยความภาคเปลี่ยนของเราให้ถึงความจริงของกิเลสกิเลสคำว่ากิเลสแต่และประเภทนี่มันแสดงตัวอย่างไร ตอนที่มันจะแสดงขึ้นมาเป็นผลมันแสดงเหตุขึ้นมาอย่างไรบ้างตามลงไปด้วยสติปัญญาส่วนมากก็แสดงขึ้นในขันนี่แหละไม่จะแสดงขึ้นที่ไหนอออกทางตาก็เกี่ยวกับรูปออกทางเสียงก็เกี่ยวกับหูจมูกลิ้นกายมีเกี่ยวกับกลิ่นรสเครื่องสัมผัสผลสุดท้ายก็มาเกี่ยวกับเบญจขันของตัวเองรูปก็แสดงขึ้นอีกอย่างหนึ่งเวทนาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสัญญาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสังขารแสดงขึ้นอย่างหนึ่งวิญญาณแสดงขึ้นอย่างหนึ่งจากกิเลสเป็นผู้บัญชาออกมา เราก็คล้อยตามหลงตามหลงตามกันอยู่เรื่อยๆหลงตามมาเท่าไหร่แล้วล้วนแล้วตงแต่กฏมายาของกิเลสทั้งนั้นเรายังไม่ทราบมันเป็นกิเลสใช่ไหม่าเรามีความฉลาดแหลมคมได้อย่างไรการฉลาดแหลมคมมารู้ความจริงกิเลสก็ค้นลงให้ดูให้ดีอ,อทุกเวทนาเกิดขึ้นที่ไหนเอาค้นลงไปให้มันเห็นฐานเกิดของมันว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรค้นตายแล้วมันมีเวทนาไหมดูสิ ถ้าเกิดขึ้นเป็นทุกเวทนาภายในร่างกายเอาคนตายแล้วเวทนามีไหมเอาไปเผาไปมันว่างไงเอาไปฝังดินว่างไงมันไม่ได้ว่างไงแล้วทําไมถึงเป็นทุกเวลายังมีชีวิตอยู่นี่ก็เพราะจิตนั่นแหละเป็นผู้รับรู้เพราะกิเลสนั่นแหละเป็นผู้กระสิบเป็นผู้หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่นให้สําคัญว่าเวทนาเป็นตนเป็นของผลให้ถือว่ากายเป็นเราเป็นของเราเมื่ออะไรมากระก็ระเทือนสิ่งที่เรารักเราสมนเราปักปันเีย่าเอาไว้เราก็เกิดความกระตุกกระเทือนภายในจิตใจแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมา เพราะกิเลสมันหลอกอย่างนี้นี่เมื่อเราแยกลงให้ถึงฐานของความจริงด้วยสติปัญญาจริงแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยรูปก็รู้กันแล้วว่ารูปเห็นตามความจริงในส่วนร่างกายนี้ทุกสั์ทุกส่วนว่าเป็นความจริงล้วนๆด้วยปัญญาเห็นชัดเจนในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราส่วนใดก็ตามว่าเป็นความจริงอันหนึ่งเท่านั้นสัญญาสังขัรวิญญาณแต่ละอย่างออย่างเป็นความจริงแต่ละอย่างออย่างแล้ว จิตจะมีความกระทบกระเทือนที่ไหนเพราะจิตเป็นผู้รู้รู้ด้วยปัญญาอย่างก็จากแย้งแล้วอะไรจะมาทําความกระทบกระเทือนจากจิตใจได้ท่านเรียกนั่นแหละท่านเรียกว่าเห็นความจริ่คือสัจธรรมเราจะไปเห็นที่ไหนเห็นสัจธรรมเห็นในแบบก็เป็นแบบเห็นในกัมภี์ก็เป็นกัมภีเห็นในหนังสือก็เป็นตัวหนังสือมันไม่ใช่กิเลสมันไม่ใช่สัจธรรมที่แท้จริงสัจธรรมที่แท้จริงมันอยู่ที่กายที่เวทนาที่จิตที่ตัวของเหล่านี้เท่านั้นการทุกข์ก็แสดงขึ้นมาที่นี่ความที่จะพิจารณาทุก ก็พิจารณากันที่นี่รู้เท่าเรื่องทุกเรื่องสมุทัยทั้งหลายก็รู้กันเท่ากันที่นี่เปิดเผยกันที่นี่รู้แจ้งทั้งตลอดรู้ที่นี่ถอดถอนกันที่นี่พ้นทุกกันที่นี่นี่ท่านเรียกว่ารู้สัจธรรมรู้อย่างนี้แหละไม่ไปรู้ที่ไหนไม่ว่าครั้งบุตการไม่ว่าครั้งไหนนสัจธรรมมีอยู่ที่กายของตัวเองที่ใจของเราทั้งนั้นการเรียนจึงเรียนเข้ามาที่นี่ย้อนเข้ามาที่นี่ปฏิบัติให้รู้เรื่องของวิถีจิตที่เป็นไปด้วยีิเลธนาอาสระที่เรียกว่า สมุทยัยเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นเมื่อรู้นี่แล้วจะไปสงสัยที่ไหนโลกวิทูรู้แจ้งโลกก็คือแจ้งธาตุแจ้งขันแจ้งรู้แจ้งต่อจิตใจของตนนี่เท่านั้นเป็นสำคัญนี่แหละอุบายวิธีแก้กิเลสปราบปรามกิเลสให้ปราบปรามลงที่ตรงนี้อย่าไปลูบไปคลำที่อื่นๆรวมลงที่นี่หมดพระรไกรปิฎกก็อยู่ที่นี่นี่ไตร จักก็อยู่ที่นี่วัตจักไตรจักไววางมันอยู่ที่นี่เวลาธรรมะไม่เกิดสติปัญญาไม่สามารถจิตก็เป็นไตรจักหมุนไปสามภพกาพ้าวภพดูภพดูภพภพเพอสติปัญญาเพียงพอแก้ไขไตรจักนี้ออกให้หมดภานาจิตใจแล้วมันก็เป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาหรือเป็นธรรมจักหมุนรอบตัวนั่น อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่ไหนขอให้พิจารณาที่นี่ปฏิบัติให้เข้าใจเรียนอะไรก็ตามไม่ได้ยากเหมือนเรียนเรื่องของจิตเลยจิตนี้สลับซับซ้อนละเอียดลออมากที่สุดต้องใช้ความพิจารณาใช้สติปัญญาใช้ความภาคเพียรความอดความทนเต็มทติกําลังความสามารถบางครั้งแทบว่าจะตายเราก็ยอม พอเราอยากรู้อยากเข้าใจความจริงทั้งหลายดังที่พระเจ้าทรงเข้าใจแล้วถือว่าเป็นความประเสริฐอย่างยิ่งเราอยากเห็นเป็นความจริงสําหรับเราเองไม่เพียงแต่เราได้ยินยนทิศกิติคุณของท่านมาประเสริฐท่านหลุดพ้นเป็นอย่างนั้นท่านประเสริฐเป็นอย่างนีน้เรายังไม่พอใจเราอยากทราบในภา,ย,ายในจิตใจของเราเองเมือ่อเมื่อเราอยากทราบแล้วเราต้องทราบทั้งฝ่ายต่ําฝ่ายสูงคือฝ่ายดีฝ่ายชั่วเห็นสัจธรรมทุกสมูทายนี้เป็นฝ่ายต่ํานิโรธคือ คือความดับทุกข์เป็นฝ่ายสูงมากคือข้อปฏิบัติเพื่อถอดตอนกิเลสก็เป็นฝ่ายสูงเราจะแค่ทราบตามความจริงของสัจธรรมทั้งสีนี้ประจักษ์ใจของเราและการพ้นจากกิเลสพอรู้รอบสัจธรรมทั้งสีนี้แล้วเราก็อยากจะพ้นด้วยความประจักษ์ใจของเราไม่อยากจะทราบอย่างอื่นอยากทราบเรื่องของเรานี้เท่านั้นเพราะเราเป็นกองทุกข์เราเป็นกงจักเราเป็นผู้มืดนาสาหโหต เราต้องการความฉลาดเราเราต้องการความแหลมคมภายในจิตใจของเราเราต้องการความหลุดพ้นเราจึงโค้นล,ลงมาที่นี่มันถูกปิดถูกบังถูกผูกถูกมากอยู่ที่ตรงไหนแก้ลงด้วยสติปัญญาฟาดฟันลงไปจนแหลกกระจายไม่มีอะไรเหลือถึงความจริงน,นวนล้วนนั้นแหละท่านเรียกว่าหลุดพ้นแล้วจากกิเลสซึ่งเคยเป็นนายเรามากี่กับอีกกันหรือเคยเป็นศาสตราจารย์พร้อมสอนมาเปน็นนานๆได้เห็นตัวของมันและถอดถอนมันไป หมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละคือที่สุดแห่งทุกที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งวัตรอยูที่ใจของเหล่านี้ไม่มีอยู่ที่อื่นจึงขอให้ย้อนเข้ามาพิจารณาให้ดีเรียนจิตให้รู้เรียนจิตรู้ทั่วถึงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะสงสัยในโลกนี้กว้างแคบไม่สําคัญสําคัญที่เรียนจิตให้รู้เรื่องของจิตให้รู้เรื่องสิ่งที่แทรกอยู่ภายในจิตดีชั่วต่างๆแล้วเป็นที่พอกับความต้องการ พระพุทธเจ้าเมื่อถึงนี้แล้วไม่ต้องการอะไรอีกสาวก้็หลายพอใครใครก็พอเมื่อถึงขั้นเรียนวิชาความรู้ที่ถึงขั้นเพียงพอแล้วพอทังนั้นเรียกว่าสมบูรณ์เต็มที่ตลอดการจึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงตอนนี้